เฮ้ยยาทันที
ยังไงเล่นอะไรมัน
ก็งงนะว่าทำไมสตาร์ทไม่ติด
คุณอันนี้ใส่
มาเร็ว
ใส่ไง
อะไรอีก ก็ต่อเหมือนเดิมแหละไป
<laughs> มันแปลกๆอะไฟ
ผมเอาไฟรอเออเออไฟรถคันนั้นมาต่อเร็ว คนดูเขาอยากเราเห็นขับรถ
หรือแป๊บนึงนี่
แล้วคุณก็ไม่ผิดข้างหน้าด้วยโอ้
ใครเปิดล่ะ
คุณนั่นแหละ
ผมเปิดแล้วไม่ได้ผมเปิดไม่เป็นผมเปิดตั้งนานแล้ว
อ่ะ
ไม่ต้องให้คนขับไปปิดอ่ะก็ไม่ต้องลงก็พร้อม
อ่ะปิดได้ละ โอ้ยหนูเป็นเด็กน้อยเนี่ยตัวรักนี่มากเลยเฮ้ยเผลอดึงเลยแม่
ชาติหน้าเลย
เมื่อกี้ผมกดดึงอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่เอาหน้าเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยมันดึงนี่หลุดอ่ะ
อะไร
ไอเห็นไหม
อะไร
ไอไอไอ
เร็วเดี๋ยวน้ำมันหมดอะไร
เออน่าคุณลืมมือเบรกมือ อ๋อแล้วน้ำมันไม่เหลือแน่
คุณทำอะไรเนี่ย
โอเคเออน่าคุณไม่ได้ซัดเออโอเคโอเคไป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 เร็วไปเร็ว
คุณอะไรของคุณไม่บอกลืมนี่
ไม่ไม่เออหลังจากไปดูคลิปเขาสอนกันเออบั๊กหนึ่งเออข้างข้างคนบั๊กอ่ะเอาหลุดไปแล้ว
อะไร
มอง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 ดูมอง
อะไร
มองตรงดึงเบรกอ่ะตรงเนี้ย
ไอ้รู้เหรอ
<laughs> เออไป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 ช่างมันเถอะไป ไปเร็วเราขับได้แล้วทุกคน น้ำมันจะหมดไหมเปล่าไม่รู้แต่รู้สึกหิวตายปะเนี่ย มันจริงหิวตายแล้วอ่ะ
มันดู
หรือติดเดียวเองอ่ะหลอดหลอดอาหาร คือเราจะได้ไปเจอบ้านอ่ะหลังจากพันเมตรนะคือเราต้องไปพันเมตรเลยอะ ทำไมรถเอียงเนี่ยคุณขับรถยังไงของคุณเนี่ย
ผมขับอยู่
เฮ้ย ชนจะชนแล้ว
ผมรู้
แล้วรถเนี่ยสึกมันจะหนักไปเนี่ย ความจริงไม่รู้นะ
เอาข้างหลังมันออกไปดิมันไม่ประโยชน์เลยเลย
มันดึงผมดึงไม่เป็นผมไม่รู้มันอัปเดตไหมหรือยังไง คุณดึงเป็นเป้า นี่เพิ่งได้สามสามสิบหกเมตรนะเจ็ดเมตรเอง
บอกตอนฟ้าผ่าแล้วพวกนี้สิ
เออใช่แต่ก็ละเราไปผมกับผู้ช่วยเนี่ยได้ไปเล่นหลังไม้นะแล้วก็คือเราไปได้ไกลมากๆหนึ่งพันแค่หนึ่งพันได้ก็ตายอย่างนั้นเลย
แล้วก็เจอฟ้าผ่าแล้วก็ฟ้าผ่ามันจะตามเราถ้าอยู่บนรถก็
ใช่ทุลักทุเลโคตรเลยเอาล่ะ
ถ้าอยู่บนรถ
หลังจากนี้เราคงจะไปไกลๆกว่านะ
ใช่ไหมถ้าอยู่บนรถมันจะระเบิดใช่ไหม อุ้ย
ไม่รู้
ก็วันนั้นไงที่ว่ารถมันระเบิดตู้มาที่ไฟ ไอ้นั่นน่ะ
มันมีระเบิดตูมเลยเหรอผมไม่รู้เลยจริงๆนะเนี่ย
ที่เราเล่นอะไรนะ
ที่ผมเห็นเนี่ย คือคิดแล้วคือรถบินอย่างเดียวคือมันบั๊กอะไรก็รู้เหมือนเกมจะบั๊กนะมันไม่มี
เอาที่
แต่เราทำให้มันมีเฉยเลย
สมองเสื่อม
คือหมายความยังไงไม่รู้นะมันคือมันมันบินอะ
สมองเสื่อมหรือเปล่า
อะไรมันไม่มีตุ้มด้วยอะ
สมองเสื่อมจริงๆนี่หันหลังขับรถเลย
เฮ้ยอย่ามองเรามองทางไม่หินด้วย
<laughs>
ทางถนนมันไม่หินด้วยแล้วน้ำมันจะหมดหน้า
คุณนั่นมันหล่นแล้วอ่ะ
ถือช่างมาเถอะ
แล้วผมจะทำไงเนี่ย
คุณได้กดเบรกไหมผมไม่ผมเห็นไอ้ความเร็วมันลด เฮ้ยคุณคุณได้กดเร่งรถไหมเนี่ยคุณได้กดขับไหมเนี่ย
ไม่ กด กดกดเล่นกันเลย
แน่ใจนะ ทำไมผมถึงไม่เห็นทำไมขีดไอ้นั่นมันขึ้นมาแล้วอ่ะ
อืม
ทำไมมันขึ้นมาตั้งแต่กี้
อืม
คุณไม่ได้กดเหยียบทำไมผมจะหิวตายเร็วอีกนิดเดียว
อ๋อ
เร็วๆตายตรงนี้แหละ
ทำไมคุณก็บอกให้กินหัวหอมอยู่เดี๋ยวได้
อ่ะ กินไปแล้วโหที่นิดเดียวเอง
โอ้ยบ้า
ก็บอกให้ไปอย่างงี้โอ้ย
ไปอยู่
มาเล่นอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โหแล้วก็ชนอะไรอีก
ไวรถไฟขึ้นรถไฟขึ้นทำไมมันมืดอะ อะไรอะไร
ผมว่าน่าจะมืดแบบแบบนั้น
ฝนตกคืออะไร ฝนตกไปว่าอะไร
ฝนตกจริงไหมอย่าบอกให้ตกนะ เอ้ยตกจริงด้วยหนีไปเร็วๆไปเร็วๆไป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 ไกลไปไกลไปไกลเอ้ยบอกให้ไปก่อนไง
ผมเปิดประตูไม่เหรอ อ๋อผมหลุดไปแล้ว
รถรถ รถ
โอ๊ย
รถอย่า
คุณผมหลุดจาก
คุณลืมมึงดึงอ่ะโอ้โห
ผม
แล้วคุณก็ออกก็ไม่เบลโอ้โห
ไม่ผมเด้ง ผมเด้งจากรถไม่ใช่ผมออกผมเด้งอันนั้นอ่ะ
เออ
คุณอ่าผมเด้งจากรถอ่ะ
เออเพลงอะไรขึ้นมา
อ่า เออ
โอ
ทำไม้
คุณ จะตายคุณนี่แหละ เออดูฟ้าผ่าด้วย
ทำไมผมไม่ตายอ่ะ
เออคุณตายเพราะฟ้าผ่า
ทำไมผมไม่ตายอ่ะ ผมก็อยากตายอ่ะ
โอ้คุณเห็นไหมเห็นเลือดผมเมื่อกี้แล้วผมก็หิวด้วยไม่ใช่ผมโดนฟ้าผ่าหรอก
อ้าผมอยู่กลางวันนี้มันฝน ทำไมที่วันนี้มันไม่ผ่าไปผม
เออเกิดได้ผมเกิดได้ผมเกิดได้ไปเร็วไปเร็ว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 
เอา
รถอยู่โน่แล้ว
ไป
แล้วไปไหนก็ไม่รู้แล้ว
เออช่างมันเดี๋ยวไปหารถใหม่
นั่นเลยนั่นเร็วเร็วผมเป็นคนขับแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องแล้ว
โอเค
ก็พังก็ตอนนี้
แต่ว่าผมจะตายแทนอะ
คุณเหลืออาหารเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณได้อยู่นิ้วก้อยครึ่งอะนิ้วก้อยครึ่งอะ
เปลี่ยนเยอะอันนี้ก็ยังใหญ่เออเออนะ
นิ้วก้อยผมมันเล็กไง ผมเป็นเด็กห้าขวบเอง
เออเอา
ผมหิวอ่ะ
เร็ว น้ำมันหมดนี่แหละวันนี้แหละ
เราเปิดไปทางนี้ได้ไป
เอา
เอาบอกนะที่มัน
โอเค
ตายอย่าตกหัวที่นะเปี้ยเลย ลืมใช่เพราะเครื่องนี้มันกลับไปได้ไงนี่ <laughs> ไปสิ
ไปไม่ได้
ทำไม
คุณก็ดูดิผมไปยังไงอ่ะมันมันมันจะไม่ไปอ่ะ
ทำไม มันมันติดหินเหรออย่าบอกนะใต้นี้มีหินอะ
เออ ต้องดึงนี่ออกด้วยไม่งั้นรถรถได้ปิวอ่ะ
ดู
เฮ้ยดึง บัก เหรอ เออแล้วสิ ไหนดูน้ำมันดิ
น้ำมันก็ไม่มีอะไรน้ำมันหมด
น้ำมันยังเหลืออยู่นะ
เอาไว้นี้ออกดีไหม
เออออกดีเลย แล้วออกไงอ่ะ
ก็แค่ดึงออกเนี่ยคุณจับแปลกๆเดี๋ยวนี่ไปคุณขึ้นมานี่เดี๋ยวผมลากกลับไปเลย
โอเคยังครบดี
ไป น้ำมันหมดไหม
ผมจะหิวตายไหมเนี่ย แล้วดูดูดิหลอดอาหารผมมันทะลุหลอดไปแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จะตายไม่ได้ไม่ตายแหละผม
รีบไปเถอะผมจะตาย
ทำไมผมนั่งไม่ได้อ่ะโอเคนั่งได้แล้ว
ผมมาหาที่จะตาย
ผมตายไปได้หนึ่งรอบผมตายก่อนคุณ
เร็ว
เร็วไหล
อย่าช้า
คนอย่างมันไม่ไม่นู่นเลย
ผมนี่แหละจะตายเดี๋ยวถ้า
ทำไมผมไปไม่ได้อ่ะคุณหนักคุณเหรอ
หรือว่าผมขับเองไหม ไหนลองดูดิ เอาผมลงไม่ได้อะ จะบอกนะว่าหนีบ ใช่ไหม
โอเคมาผมคุณข้างคุณนั่งก็ได้
ทำไม
มันได้คนนั่งเหรอ แล้วก็น้ำมันแปดนะ ที่หิวไม่เนี่ยกับหิวหิวนี่แหละ
มันเกี่ยวที่คนนั่งหรือเปล่ามันติดตูดผมแหละ ถอยหลังดิ เอียง เป็นไร
เพิ่มไหมเพิ่มไหม
ฮะ
ความเร็วอะเพิ่มเบา
ไม่ไปเลย
จะบอกว่านี่อ่ะ
เกียร์หรือเปล่าคุณปิดเกียร์หรือยัง อันนี้หลุดเหรอ
เหมือนจะหลุดป่ะ
แต่ผมดูมันติดนะ
เอ้ยเปิดเราเป็นช่างรถปะเนี่ย
งั้นคนที่ข้างทางมัน ข้างทางก็หลุดเลย
เออใช่ทุกคนเหมือนมันไม่ควรตกก่อนมันกดข้างนอกได้นะเวลาจะออกเนี่ย จะหิวไม่หิวเนี่ยผมไปเอามันตายแล้วเหรอเนี่ย อ่ะ สตาร์ทดิ สตาร์ท ไป
ผมว่ามีอะไรติดแน่ๆ
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย รถเหรอ อันนี้เหรอ หม้อน้ำก็ต่อปกติดีนะมันก็มีอะไรเปิดด้วยเนี่ย
แต่ทำไมผมรู้สึกว่ารถเอียงๆอ่ะ
น้ำมันเหรอ
ล้อรถหายเหรอคุณ
น้ำมันก็แปด นี่นะ
คุณล้อรถหายไหม
จะบอกว่ามีหินในนี่เหรอ
ใช่ผมคิดเหมือนกัน
มันก็ไม่มีนะ มาผมดึงเองคุณไปนะคุณดันนะ
ใช่
มา ผมผมคุณดัน
ดันไง ดันไง
ใช้ตัวดันนั่นแหละ เฮ้ยรถบักอ่ะเอ้ยอย่าเยอะบอสมันทะลุดินแล้ว
คุณคุณ อ๋อผมไม่ ล้อรถหายล้อรถ
อ๋อล้อรถล้อรถนี่เอง
โอ้ คุณหยุดสตาร์ทก่อน ใช่มัน
ขับรถเร็ว
โอ้ยคุณใครครับ
คุณนั่นแหละ
เจ๊ไม่เอา คุณก็มาว่าผมอีกนะแล้วรถก็บักอีกใส่ โอ้ยรถไปทำไมตั้งเยอะอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยมันเป็นมั่วหมดแล้วอ่ะคือ คือคุณขับได้มันเละอ่ะโอเค
ไป
ผมนั่งไม่ได้มันไม่ขึ้นให้ผมนั่งอ่ะเออสักที
จะตบหัวทิ่มเลยนะ
ลำบากลำบนจริง
ไป อะไรแล้วนี่
ๆมันเกิดอะไรอีกแล้ว
อย่าบอกนะรถรถข้างนี้มันเบี้ยวเบี้ยวอ่ะ
เออนักทีโอ้จบกัน
โอ้ ผมเปิดประตูแล้วมันไปเลยอย่าบอกแล้วประตูนี้อ่ะ
เออช่างมันเถอะไป
เปิดวันนี้เหรอ
ผมเพิ่งรู้แล้วเทคนิคนะเราขับเลี้ยวขับซ้ายเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วด้วย
คุณละอันนั้นยังเปิดอยู่เลย
เออนะเราผมเห็น มันก็จอดรถด้วยโอ้ไม่ไม่มีด้วย เออกว่าจะขับได้
คุณแล้วมันจะขับ ผมผมจะตายเนี่ย
เอาน่ะเดี๋ยวคุณก็เกิดใหม่ได้
ขอเวลาไว้ก่อนเลยได้ไหมได้ไหมได้
เดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวอีกห้าร้อยเมตรคุณคุณทนไว้ ปวดขี้แล้วใครขี้ที่ผ่าน สภาพผมผมกำลังเข้าห้องน้ำอยู่รถติดมานะคนนะ อีกนิดเดียวรอก่อนเข็มใจไว้
อะไรอ่ะ
ความเร็วอยู่สี่ร้อยเลยสี่สิบ เอ่อรถคุณเลือดคุณกำลังรถ
มัน
ไม่นะ
โอ้ยผมหิว
รถก็ช้าเกิน
หิว เดี๋ยวมันจะค่อยไว
ความเร็วสูงสุดสี่สิบผมว่าจะเติมล้อใหญ่ด้วยแฮะมันไปมันไปเร็วมาก
เอ้ยคุณก้อนหิน
มันมันยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่คุณรอดคืน
อ้า
คุณดูทางไว้เดี๋ยวผมดูรอดคืนเอง
เจ๊ เดี๋ยว
หกร้อยแล้ว
ทำไมหลอดผมเป็นอมตะแล้วอ่ะ
ตาย
เออ
<laughs> ไปแล้วคนหนึ่ง
โอ้รอด้วย
เกิดใหม่ได้
ก็น่าแหละแต่ผมต้อง ปวดขี้ตายอ่ะ เย่จังเลยมันมันคืออย่าบอกนะ คุณตายเพราะหิว
เร็ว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 รีบเกิดรีบเกิด
เสียใจด้วย ก็ผมเกิดไม่ได้มันยังขึ้นโดนตีอะไรไม่รู้
เฮ้ยจะต่อจะไปตายแล้วไหมเนี่ย
กดอะไรนะ
สีเขียวครับ
มันต้องนับเลขอ่ะ
เอาเกิดได้ไหม
มันต้องนับเลขก่อนของผม
ไม่ถ้ามันถ้ามันหมดแล้วมันคือไม่ขึ้นนะ คุณต้องเกิด
อ้าว
เอาสรุปคือเราไปไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่
เออแล้วผมก็เป็นอมตะเลยเนี่ยทำไมขึ้นเราไม่แล้วรอบเลย
คุณทำไมมันต้องขึ้นสีเหลือง
เอาละคนผมคิดว่าผมต้องควรจะจบคลิปตรงวอตรงนี้แหละแล้วแล้วผมก็เริ่มจะไม่ไปไม่ไหวแล้ว เอาล่ะก็ขอจบคลิปไปแล้วกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วเดี๋ยวผมก็ขอไปรับผู้ช่วยที่บ้านก่อนแล้วกันนะครับโอ้รถติดแล้วเกิดอะไรวะเนี่ย
อ่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย